หลังจากถูกมือดีครับตัดต่อรูปนำใบหน้าของนักร้องสาววันเดอร์เฟรมครับไปตัดต่อกับภาพโป๊เปลือย ซึ่งนักร้องสาวก็ได้มีการเข้าแจ้งความที่ปอท.มาแล้วครับเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเธอเผยว่าตอนนี้เนี่ยคดียังไม่คืบ เพราะว่าอาจจะติดอยู่ช่วงโควิด ตอนนี้ก็ยังสืบหาตัวอยู่หลังเกิดจากเรื่องนะหลังที่มีเรื่องเกิดครับก็ระวังด้วยการแต่งตัวเซฟมากขึ้นครับ
คดีตอนนี้นะคะก็มีตามอยู่ค่ะแต่ว่าก็น่าจะยุ่งหลังจากมันมีโควิดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรื่องก็หายไปแต่ว่าพยายามตามเต็มที่ค่ะไม่เจอแล้วค่ะไม่มีแล้วมีก็มีน้อยมากแบบมีแค่พูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีอะไรหนักหนาค่ะ
อืม อันนี้เราเครียดบ้างไหมตอนนี้
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะสภาพจิตใจก็ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าทำใจได้มากขึ้นก็ยังสืบหาอยู่นะคะแล้วก็พยายามเต็มที่ที่จะหาค่ะแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกมันติดโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างค่ะ
อืม ก็คือเราก็ตามเรื่อย
ใช่ค่ะตามอยู่ตลอดค่ะ save ตัวเองมากไหมจริงๆอย่างที่มันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือเขาตัดหน้าหนูไปเลยไงตัดหน้าหนูไปแปะกับรูปที่มันแบบเปลือยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็ไม่รู้หนูจะ save ตัวเองยังไงเหมือนกันเพราะว่ามันตัดหน้าหนูไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพยายามดูแลใจตัวเองมากกว่าว่าแบบให้ใจเราแข็งแรงเรื่องการแต่งตัวถ้าเราชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเราก็โอเคแต่งโปน้อยลงค่ะแล้วก็ถ้าแต่อย่างบางทีเราไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอะเนาะไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามให้โอเคให้มันโปน้อยลงน้อยหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านครอบครัวมีบอกเตือนๆเราบ้างไหมว่าอันนี้ save ตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีค่ะบางทีแบบลงรูปชุดว่ายน้ำไปก็โทรมาลบไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีบ้างค่ะ
ก็คือก็มีแอบห่วงอะไรบ้างใช่ไหีม
ม ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ